ครับอยู่กับทีมงาน TruckExpert นะครับวันนี้เราจะพามาชม รถ FC9J นะครับ E1A ABAHF นะครับก็เป็นรถ FC โฉมใหม่นะครับขนาดเครื่องยนต์155 แรงม้านะครับ ตัวนี้ก็ จะเปลี่ยนแปลงมา หลายส่วนอยู่นะครับ ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวไฟส่องสว่าง ไฟตัดหมอกก็จะมาอยู่รวมกันนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาใหม่ก็เป็นไฟเดย์ไลท์นะครับ ด้านบนก็ติด ตั้ง ไฟโคมหลังคานะครับผม ตาม กฎหมายของขนส่งนะครับ เราจะมาดูด้านข้างนะครับ ตัว ก็มาพร้อมกับยางขนาด825นะครับ ก็เป็นของ บิดสโตนนะครับผม น็อตล้อก็จะเป็นน็อตล้อ6ตัวนะครับแล้วก็ขนาดใหญ่ครับ ตัวหัวเก๋ง ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว คันโยกเปิดหัวเก๋งนะครับแล้วก็พร้อมด้วยสลัก นิรภัยนะครับตัวนี้ ตัวล็อกแล้วก็ เป็นตัวยกนะครับ ด้านข้างก็ ติดตั้งกระบะดัมพ์นะครับ เป็นฝาทึบนะครับรุ่นนี้ แล้วก็มาด้วย ขนาดถังน้ำมันขนาด100 ลิตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น FC โฉมใหม่นะครับ ตัวเฟืองท้ายตัวดอกจอกตัว ก็มีความหนาขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัว PTO นะครับ PTO เกียร์ฝากนะครับมาปั่นตัว ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ก็ ติดตั้ง แหนบหลัก แหนบช่วยนะครับตัวนี้ ด้านล่างก็จะเป็น ตัว แชสซีเทียมต่างๆนะครับ ตั้งซุ้มล้อนะครับก็ยางกันโคลนนะครับ ด้านหลังก็ ติดตั้ง ยางอะไหล่นะครับ แล้วก็ ติดตั้ง ยางกันกระแทก เพื่อจะรองรับฝาข้างนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไฟ LED นะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยนะครับ ก็ตำแหน่งที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็พร้อมด้วยไฟส่อง แผ่นป้ายนะครับ ด้านหลังก็ จะเป็น เหล็กรางรถไฟนะครับ เพื่อรองรับฝาท้ายนะครับ สามารถเปิด ยกสินค้าหรือ ของขึ้น ตอนเปิดฝาท้ายได้นะครับ ติดตั้งสติกเกอร์ ตามกฎหมายขนส่งนะครับ ด้านขวาก็ ติดตั้งแบตเตอรี่ลูกยาวนะครับมาให้2ลูกนะครับไฟระบบ ไฟก็จะเป็นไฟ24 โวลต์นะครับ ก็ตัวชุดถังลมเบรกนะครับตัวนี้ก็จะเป็น น้ำมันเบรกนะครับตัวระบบเบรกก็จะเป็นระบบลมดันน้ำมันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชุดกรอง ของ ถังลมนะครับ ตั้งบันไดขึ้น กระบะนะครับ ตัวชุดกรองอากาศนะครับ ครับ เราจะมาดูภายในนะครับ ตรงประตูก็จะมีข้อแนะนำในการดูแลรักษายางนะครับในการเติมลมยาง ต่างๆนะครับตามขนาดของยางนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นยางผ้าใบนะครับผม ครับ ตรงประตูก็จะมีที่วางของนะครับแล้วก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับเป็นสีทูโทนน้ำตาลดำนะครับตัวนี้ ด้านล่างก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับเพิ่มความสะดวกนะครับ แล้วก็จะมาดูตรงด้านข้างก็จะเป็นแผ่นเพลทของรุ่นรถนะครับจะมีหมายเลข ชัสซีหมายเลขเครื่องนะครับตรงนี้ก็จะมีประโยชน์ เวลาเราสั่งซื้ออะไหล่หรือเข้าเช็คระยะต่างๆนะครับ ก็จะแจ้งหมายเลขชัสซี ให้กับทางศูนย์บริการนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคันโยกของ ระบบดัมนะครับ คันโยก ตัวชุด control ของ ยกดัมนะครับ ขึ้นลง เดี๋ยวจะมาดูภายในนะครับ ภายในก็จะเป็น ดีไซน์ใหม่นะครับ ของตัว FC เป็นสี two-tone นะครับน้ำตาลดำ ด้านบนก็จะมีถาดวางของได้นะครับวางโทรศัพท์ ติดตั้ง ตัวเครื่องเสียงระบบสเตอริโอนะครับมีช่อง USB นะครับเสียบแฟลชไดรฟ์ได้แล้วก็ติดตั้งแอร์มาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับ แล้วก็จะมีช่องต่างๆที่จะเอาไว้ให้เพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่นามบัตรนะครับ ตัว ส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power นะครับ สามารถปรับได้4ทิศทาง ขึ้นลงนะครับก้มเงยแล้วก็ ตรงกลางก็จะเป็นระบบ Airbag นะครับ SRS ทำงานควบคู่กับเข็มขัดนิรภัยนะครับ ตัวหน้าปัดก็จะเป็นหน้าปัดโฉมใหม่นะครับมีตัวเลข ดิจิตอลนะครับอยู่ตรงกลางแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็มาดู ความหมายของ ไฟต่างๆนะครับไฟเตือนไฟ สถานะการทำงานได้นะครับ ก็จะเป็นคำอธิบายอยู่ด้านบนนะครับผม ตัวนี้ก็ ช่องแอร์ก็จะเป็นช่องแอร์ดีไซน์ใหม่นะครับโฉมใหม่เป็นลาย Kevlar นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว เร่งรอบเครื่องนะครับ ตรงนี้ ด้านขวาก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟส่องสว่างนะครับแล้วก็ สวิตช์ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ตัวด้าน ซ้ายก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดที่ปัดน้ำฝนนะครับสามารถปรับระดับความเร็วได้นะครับแล้วก็เป็นเบรกไอเสียนะครับตัวนี้ขึ้นลงทางชันก็จะใช้ตัวนี้ เพื่อจะเป็นการ เพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็ประหยัดคลัตช์ประหยัดเบรกนะครับ ตัว นี่ก็จะเป็นสวิตช์ PTO นะครับ เนื่องจากตัวนี้จะเป็นรถดัมนะครับก็เป็นสวิตช์ PTO อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่มา ติดตั้งมาจากโรงงานให้นะครับก็เป็นตัว GPS ของ Hino Connect นะครับเป็นระบบ Telematic นะครับตัวนี้ก็ ส่งสัญญาณโดยตรงจากกล่อง ECU นะครับ ก็สามารถใช้งานโดยผ่านแอป ทางมือถือนะครับ Hino Connect หรือ ทางเว็บเพจได้นะครับ ก็สะดวกสำหรับผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของรถนะครับสามารถดูย้อนหลังได้6เดือนนะครับตัวนี้ ดูประวัติดู ตำแหน่งปัจจุบันนะครับ แล้วก็ดู ระยะทางในแต่ละวันก็สามารถตรวจสอบดูได้นะครับตัวนี้ก็เพิ่ม ความสะดวกให้กับทาง เจ้าของกิจการนะครับหรือผู้ประกอบการนะครับผม ด้านบนก็จะเป็น ที่ปรับไฟส่องสว่างนะครับจะอยู่ทางฝั่งคนขับนะครับสามารถปรับได้5ระดับนะครับแล้วก็จะมีสวิตช์ต่างๆที่สามารถเพิ่มเติมเข้ามาได้ ช่องเก็บของก็จะมี2ฝั่งนะครับซ้ายขวา แล้วก็ไฟเพดานก็ ตั้งได้นะครับเปิดปิดฝั่งเดียวหรือฝั่งคนขับนะครับ เปิดปิดอัตโนมัติก็สามารถติดตั้งได้นะครับไฟก็จะเป็นไฟ LED นะครับโฉมใหม่นะครับผม ที่นั่งก็จะเป็นที่นั่งแบบสปอร์ตนะครับ ที่นั่งหลัก2ที่นั่งแล้วก็ตรงกลางก็สามารถพับเก็บได้นะครับ ตัวนี้ ก็ มี ตัวชุด แม่แรงนะครับแล้วก็ ชุดเครื่องมือ ประจำรถมาให้นะครับ ด้านนอกก็จะเป็น กระจกมองข้างนะครับบานหลักซ้ายขวาแล้วก็กระจกเสริมมองซ้ายล่างนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นกระจกเสริมกลมนะครับ มองจุดอับต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะมีประโยชน์ ในการใช้งานนะครับ ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมทางทีมงานก็มีช่องทาง ติดตามนะครับ ช่อง YouTube ที่ท่าน ที่กำลังรับชมนะครับหรือว่าทาง Facebook นะครับก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือ ช่อง TruckExpert Thailand นะครับก็สามารถติดตามได้นะครับ เมื่อ ท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับหรือ ท่านกำลังมองหารถรุ่นต่างๆอยู่นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม Subscribe นะครับผมก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็จะได้ส่ง คลิปต่างๆเมื่อมีคลิปออกมาใหม่ก็จะได้ส่งตรงไปให้ ถึงแจ้งเตือนให้ท่านรับชมนะครับผม ครับขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม